แมวเปอร์เซียมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่แถบเปอร์เซีย หรือประเทศตุรกีและอิหร่านในปัจจุบัน โดยในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ได้มีการบันทึกเกี่ยวกับการมาของแมวเปอร์เซียว่า พ่อค้าทะเลทรายทางตะวันตกของตุรกีและอิหร่าน มักบรรทุกสินค้าต่างๆไปขาย ซึ่งบางครั้งก็มีแมวขนยาวติดมาด้วย แมวขนยาวนั้นถูกซื้อและพาไปทวีปยุโรปโดยกะลาสีเรือ ซึ่งหลายปีต่อมาแมวพันธุ์นั้นถูกรู้จักในชื่อ Turkish Angora ต่อมาชาวอังกฤษเริ่มผสมพันธุ์แมว Turkish Angora กับแมวสายพันธุ์อื่น และพัฒนาจนได้แมวที่มีขนหนาและยาวกว่าเดิม ด้วยหน้าและขนที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้แมวสายพันธุ์นี้เป็นที่นิยมเลี้ยงมาก และนี่ก็คือต้นกำเนิดแมวสายพันธุ์เปอร์เซีย แมวสายพันธุ์โปรดของพระราชินีวิกตอเรีย และสมาชิกราชวงศ์อื่นๆ
ค่ะ ลักษณะของแมวเปอร์เซียที่ดีนะคะ ที่ตรงตามมาตรฐานของสมาคมแมวโลกหรือว่า ซี เอฟ เอ นะคะ จะต้องมีรูปร่างเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะกลม ยิ่งกลมเนี่ยยิ่งสวย แล้วก็ช่วงกะโหลกจะกลมทั้งหมด แล้วก็ตรงจุด stop ของหน้าค่ะ จะต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างของดวงตา มีดวงตาที่กลมโตนะคะ แล้วก็หูเล็ก หรือว่าฝรั่งเขาจะเรียกว่า small ear นะคะ แล้วก็ขนหนาแน่น มีลำตัวที่สั้น แล้วก็มีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ นิสัยของน้องแมวเปอร์เซียนะคะ เขาก็จะค่อนข้างเคลื่อนที่ช้านิดนึงค่ะ ไม่ได้มีความซุกซนเหมือนกับแมวไทยหรือว่าแมวสายพันธุ์อื่น
คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่าน้องแมวตัวนี้เคยได้รับรางวัลระดับโลก ซึ่งรางวัลที่ได้มานั้น เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ กระซิบบอกนิดเดียวนะครับว่าน้องแมวตัวเนี้ยค่าตัวสูงถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทกันเลยทีเดียวอุ้ยแพงจัง
ค่ะ น้องยาโยนะคะ ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ในงานประกวด ซี เอฟ เอ International Show นะคะ การประกวดนี้นะคะ จะเป็นการประกวดที่รวบรวมแมวกว่า แปดร้อย ตัวนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่พันธุ์เปอร์เซียพันธุ์เดียวนะคะ ยังมีแมวกว่า สี่สิบ สายพันธุ์ค่ะ จากทั่วโลกเนี่ยเข้ามารวมกันในงานประกวด International นี้นะคะ ซึ่งน้องยาโยนะคะ ก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งในปีนี้มาค่ะ เป็นปีแรกเลยที่ชาวเอเชียเนี่ยได้รับอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ในวันที่ได้รับรางวัลอะแทบไม่เชื่อหูตัวเองเลย เพราะว่ามันยากมากๆ ปเตรียมตัวกับการประกวดนี้มาถึง แปด ปีนะคะ ได้มาปีนี้เนี่ยถือว่านี่คือความภูมิใจสูงสุดในชีวิตได้เลยค่ะ
แมวพันธุ์นี้ต้องได้รับการดูแลในเรื่องการออกกำลังกาย เขาชอบเล่นกับผู้เลี้ยงดู และของเล่นที่มีปฏิสัมพันธ์ด้วยได้ แต่ควรที่จะดูแลให้ออกกำลังกายทุกวันเป็นประจำ นอกจากนี้หน้าที่แบนสั้นควรที่จะทำความสะอาดคราบน้ำตาที่เกิดขึ้นได้
แมวเปอร์เซียนะคะ ตั้งแต่ ช่วงเด็กจนถึงโตเนี่ยเขาจะต้องได้รับโปรตีนนะคะในปริมาณมากนิดนึงนะคะ เพราะว่าแมวเนี่ยการย่อยแล้วก็ดูดซึมโปรตีนได้น้อยกว่าสัตว์สายพันธุ์อื่น ราคาของน้องแมวเปอร์เซียค่ะ จะแบ่งออกเป็นหลายเกรดมากนะคะ เริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น จนถึง หนึ่งแสน ถ้าเกรดโชว์นะคะของเราจะเริ่มที่ หนึ่งแสน บาทจนถึงประมาณ ห้าแสน ถ้าเป็น High Potential เลยเนี่ยก็เป็นหลักล้านก็มีค่ะ น้องยาโยนะคะก่อนที่จะไปประกวดนะคะ มีฟาร์มจากทั่วโลกนะคะ มาเสนอราคาให้น้องยาโยเนี่ยที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ขายน้อง เพราะว่าเราจะให้น้องนะคะ เป็นแม่พันธุ์อยู่ที่ฟาร์มค่ะ หากท่านผู้ชมนะคะสน
แมวเปอร์เซียมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่แถบเปอร์เซีย หรือประเทศตุรกีและอิหร่านในปัจจุบัน โดยในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ได้มีการบันทึกเกี่ยวกับการมาของแมวเปอร์เซียว่า พ่อค้าทะเลทรายทางตะวันตกของตุรกีและอิหร่าน มักบรรทุกสินค้าต่างๆไปขาย ซึ่งบางครั้งก็มีแมวขนยาวติดมาด้วย แมวขนยาวนั้นถูกซื้อและพาไปทวีปยุโรปโดยกะลาสีเรือ ซึ่งหลายปีต่อมาแมวพันธุ์นั้นถูกรู้จักในชื่อ Turkish Angora ต่อมาชาวอังกฤษเริ่มผสมพันธุ์แมว Turkish Angora กับแมวสายพันธุ์อื่น และพัฒนาจนได้แมวที่มีขนหนาและยาวกว่าเดิม ด้วยหน้าและขนที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้แมวสายพันธุ์นี้เป็นที่นิยมเลี้ยงมาก และนี่ก็คือต้นกำเนิดแมวสายพันธุ์เปอร์เซีย แมวสายพันธุ์โปรดของพระราชินีวิกตอเรีย และสมาชิกราชวงศ์อื่นๆ
ค่ะ ลักษณะของแมวเปอร์เซียที่ดีนะคะ ที่ตรงตามมาตรฐานของสมาคมแมวโลกหรือว่า ซี เอฟ เอ นะคะ จะต้องมีรูปร่างเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะกลม ยิ่งกลมเนี่ยยิ่งสวย แล้วก็ช่วงกะโหลกจะกลมทั้งหมด แล้วก็ตรงจุด stop ของหน้าค่ะ จะต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างของดวงตา มีดวงตาที่กลมโตนะคะ แล้วก็หูเล็ก หรือว่าฝรั่งเขาจะเรียกว่า small ear นะคะ แล้วก็ขนหนาแน่น มีลำตัวที่สั้น แล้วก็มีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ นิสัยของน้องแมวเปอร์เซียนะคะ เขาก็จะค่อนข้างเคลื่อนที่ช้านิดนึงค่ะ ไม่ได้มีความซุกซนเหมือนกับแมวไทยหรือว่าแมวสายพันธุ์อื่น
คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่าน้องแมวตัวนี้เคยได้รับรางวัลระดับโลก ซึ่งรางวัลที่ได้มานั้น เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ กระซิบบอกนิดเดียวนะครับว่าน้องแมวตัวเนี้ยค่าตัวสูงถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทกันเลยทีเดียวอุ้ยแพงจัง
ค่ะ น้องยาโยนะคะ ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ในงานประกวด ซี เอฟ เอ International Show นะคะ การประกวดนี้นะคะ จะเป็นการประกวดที่รวบรวมแมวกว่า แปดร้อย ตัวนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่พันธุ์เปอร์เซียพันธุ์เดียวนะคะ ยังมีแมวกว่า สี่สิบ สายพันธุ์ค่ะ จากทั่วโลกเนี่ยเข้ามารวมกันในงานประกวด International นี้นะคะ ซึ่งน้องยาโยนะคะ ก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งในปีนี้มาค่ะ เป็นปีแรกเลยที่ชาวเอเชียเนี่ย ได้รับอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ในวันที่ได้รับรางวัลอะแทบไม่เชื่อหูตัวเองเลย เพราะว่ามันยากมากๆ ปัดเตรียมตัวกับการประกวดนี้มาถึง แปด ปีนะคะ ได้มาปีนี้เนี่ยถือว่านี่คือความภูมิใจสูงสุดในชีวิตได้เลยค่ะ
แมวพันธุ์นี้ต้องได้รับการดูแลในเรื่องการออกกำลังกาย เขาชอบเล่นกับผู้เลี้ยงดู และของเล่นที่มีปฏิสัมพันธ์ด้วยได้ แต่ควรที่จะดูแลให้ออกกำลังกายทุกวันเป็นประจำ นอกจากนี้หน้าที่แบนสั้นควรที่จะทำความสะอาดคราบน้ำตาที่เกิดขึ้นได้
แมวเปอร์เซียนะคะ ตั้งแต่ช่วงเด็กจนถึงโตเนี่ยเขาจะต้องได้รับโปรตีนนะคะ ในปริมาณมากนิดนึงนะคะ เพราะว่าแมวเนี่ยการย่อยแล้วก็ดูดซึมโปรตีนได้น้อยกว่าสัตว์สายพันธุ์อื่น ราคาของน้องแมวเปอร์เซียค่ะ จะแบ่งออกเป็นหลายเกรดมากนะคะ เริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น จนถึง หนึ่งแสน ถ้าเกรดโชว์นะคะ ของเราจะเริ่มที่ หนึ่งแสน บาทจนถึงประมาณ ห้าแสน ถ้าเป็น High Potential เลยเนี่ยก็เป็นหลักล้านก็มีค่ะ น้องยาโยนะคะ ก่อนที่จะไปประกวดนะคะ มีฟาร์มจากทั่วโลกนะคะ มาเสนอราคาให้น้องยาโยเนี่ยที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ขายน้อง เพราะว่าเราจะให้น้องนะคะ เป็นแม่พันธุ์อยู่ที่ฟาร์มค่ะ หากท่านผู้ชมนะคะสน
แมวเปอร์เซียมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่แถบเปอร์เซีย หรือประเทศตุรกีและอิหร่านในปัจจุบัน โดยในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ได้มีการบันทึกเกี่ยวกับการมาของแมวเปอร์เซียว่า พ่อค้าทะเลทรายทางตะวันตกของตุรกีและอิหร่าน มักบรรทุกสินค้าต่างๆไปขาย ซึ่งบางครั้งก็มีแมวขนยาวติดมาด้วย แมวขนยาวนั้นถูกซื้อและพาไปทวีปยุโรปโดยกะลาสีเรือ ซึ่งหลายปีต่อมาแมวพันธุ์นั้นถูกรู้จักในชื่อ Turkish Angora ต่อมาชาวอังกฤษเริ่มผสมพันธุ์แมว Turkish Angora กับแมวสายพันธุ์อื่น และพัฒนาจนได้แมวที่มีขนหนาและยาวกว่าเดิม ด้วยหน้าและขนที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้แมวสายพันธุ์นี้เป็นที่นิยมเลี้ยงมาก และนี่ก็คือต้นกำเนิดแมวสายพันธุ์เปอร์เซีย แมวสายพันธุ์โปรดของพระราชินีวิกตอเรีย และสมาชิกราชวงศ์อื่นๆ
ค่ะ ลักษณะของแมวเปอร์เซียที่ดีนะคะ ที่ตรงตามมาตรฐานของสมาคมแมวโลกหรือว่า ซี เอฟ เอ นะคะ จะต้องมีรูปร่างเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะกลม ยิ่งกลมเนี่ยยิ่งสวย แล้วก็ช่วงกะโหลกจะกลมทั้งหมด แล้วก็ตรงจุด stop ของหน้าค่ะ จะต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างของดวงตา มีดวงตาที่กลมโตนะคะ แล้วก็หูเล็ก หรือว่าฝรั่งเขาจะเรียกว่า small ear นะคะ แล้วก็ขนหนาแน่น มีลำตัวที่สั้น แล้วก็มีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ นิสัยของน้องแมวเปอร์เซียนะคะ เขาก็จะค่อนข้างเคลื่อนที่ช้านิดนึงค่ะ ไม่ได้มีความซุกซนเหมือนกับแมวไทยหรือว่าแมวสายพันธุ์อื่น
คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่าน้องแมวตัวนี้เคยได้รับรางวัลระดับโลก ซึ่งรางวัลที่ได้มานั้น เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ กระซิบบอกนิดเดียวนะครับว่าน้องแมวตัวเนี้ยค่าตัวสูงถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทกันเลยทีเดียวอุ้ยแพงจัง
ค่ะน้องยาโยนะคะได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของโลกค่ะในงานประกวด ซี เอฟ เอ International Show นะคะการประกวดนี้นะคะจะเป็นการประกวดที่รวบรวมแมวกว่า แปดร้อย ตัวนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่พันธุ์เปอร์เซียพันธุ์เดียวนะคะยังมีแมวกว่า สี่สิบ สายพันธุ์ค่ะจากทั่วโลกเนี่ยเข้ามารวมกันในงานประกวด International นี้นะคะซึ่งน้องยาโยนะคะก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งในปีนี้มาค่ะเป็นปีแรกเลยที่ชาวเอเชียเนี่ยได้รับอันดับหนึ่งของโลกค่ะในวันที่ได้รับรางวัลอะแทบไม่เชื่อหูตัวเองเลยเพราะว่ามันยากมากๆปเตรียมตัวกับการประกวดนี้มาถึงแปดปีนะคะได้มาปีนี้เนี่ยถือว่านี่คือความภูมิใจสูงสุดในชีวิตได้เลยค่ะ
แมวพันธุ์นี้ต้องได้รับการดูแลในเรื่องการออกกำลังกาย เขาชอบเล่นกับผู้เลี้ยงดู และของเล่นที่มีปฏิสัมพันธ์ด้วยได้ แต่ควรที่จะดูแลให้ออกกำลังกายทุกวันเป็นประจำ นอกจากนี้หน้าที่แบนสั้นควรที่จะทำความสะอาดคราบน้ำตาที่เกิดขึ้นได้
แมวเปอร์เซียนะคะตั้งแต่ช่วงเด็กจนถึงโตเนี่ยเขาจะต้องได้รับโปรตีนนะคะในปริมาณมากนิดนึงนะคะเพราะว่าแมวเนี่ยการย่อยแล้วก็ดูดซึมโปรตีนได้น้อยกว่าสัตว์สายพันธุ์อื่นราคาของน้องแมวเปอร์เซียค่ะจะแบ่งออกเป็นหลายเกรดมากนะคะเริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น จนถึง หนึ่งแสน ถ้าเกรดโชว์นะคะของเราจะเริ่มที่ หนึ่งแสน บาทจนถึงประมาณ ห้าแสน ถ้าเป็น High Potential เลยเนี่ยก็เป็นหลักล้านก็มีค่ะน้องยาโยนะคะก่อนที่จะไปประกวดนะคะมีฟาร์มจากทั่วโลกนะคะมาเสนอราคาให้น้องยาโยเนี่ยที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ขายน้องเพราะว่าเราจะให้น้องนะคะเป็นแม่พันธุ์อยู่ที่ฟาร์มค่ะหากท่านผู้ชมนะคะสน
แมวเปอร์เซียมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่แถบเปอร์เซีย หรือประเทศตุรกีและอิหร่านในปัจจุบัน โดยในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ได้มีการบันทึกเกี่ยวกับการมาของแมวเปอร์เซียว่าพ่อค้าทะเลทรายทางตะวันตกของตุรกีและอิหร่าน มักบรรทุกสินค้าต่างๆไปขาย ซึ่งบางครั้งก็มีแมวขนยาวติดมาด้วย แมวขนยาวนั้นถูกซื้อและพาไปทวีปยุโรปโดยกะลาสีเรือ ซึ่งหลายปีต่อมาแมวพันธุ์นั้นถูกรู้จักในชื่อ Turkish Angora ต่อมาชาวอังกฤษเริ่มผสมพันธุ์แมว Turkish Angora กับแมวสายพันธุ์อื่น และพัฒนาจนได้แมวที่มีขนหนาและยาวกว่าเดิม ด้วยหน้าและขนที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้แมวสายพันธุ์นี้เป็นที่นิยมเลี้ยงมาก และนี่ก็คือต้นกำเนิดแมวสายพันธุ์เปอร์เซีย แมวสายพันธุ์โปรดของพระราชินีวิกตอเรีย และสมาชิกราชวงศ์อื่นๆ
ค่ะลักษณะของแมวเปอร์เซียที่ดีนะคะที่ตรงตามมาตรฐานของสมาคมแมวโลกหรือว่า ซี เอฟ เอ นะคะจะต้องมีรูปร่างเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะกลมยิ่งกลมเนี่ยยิ่งสวยแล้วก็ช่วงกะโหลกจะกลมทั้งหมดแล้วก็ตรงจุด stop ของหน้าค่ะจะต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างของดวงตา มีดวงตาที่กลมโตนะคะแล้วก็หูเล็กหรือว่าฝรั่งเขาจะเรียกว่า small ear นะคะแล้วก็ขนหนาแน่นมีลำตัวที่สั้นแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่ใหญ่นิสัยของน้องแมวเปอร์เซียนะคะเขาก็จะค่อนข้างเคลื่อนที่ช้านิดนึงค่ะไม่ได้มีความซุกซนเหมือนกับแมวไทยหรือว่าแมวสายพันธุ์อื่น
คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่าน้องแมวตัวนี้เคยได้รับรางวัลระดับโลกซึ่งรางวัลที่ได้มานั้นเรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศกระซิบบอกนิดเดียวนะครับว่าน้องแมวตัวเนี้ยค่าตัวสูงถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทกันเลยทีเดียวอุ้ยแพงจัง
ค่ะน้องยาโยนะคะได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของโลกค่ะในงานประกวด ซี เอฟ เอ International Show นะคะการประกวดนี้นะคะจะเป็นการประกวดที่รวบรวมแมวกว่า แปดร้อย ตัวนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่พันธุ์เปอร์เซียพันธุ์เดียวนะคะยังมีแมวกว่า สี่สิบ สายพันธุ์ค่ะจากทั่วโลกเนี่ยเข้ามารวมกันในงานประกวด International นี้นะคะซึ่งน้องยาโยนะคะก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งในปีนี้มาค่ะเป็นปีแรกเลยที่ชาวเอเชียเนี่ยได้รับอันดับหนึ่งของโลกค่ะในวันที่ได้รับรางวัลอะแทบไม่เชื่อหูตัวเองเลยเพราะว่ามันยากมากๆปเตรียมตัวกับการประกวดนี้มาถึงแปดปีนะคะได้มาปีนี้เนี่ยถือว่านี่คือความภูมิใจสูงสุดในชีวิตได้เลยค่ะ
แมวพันธุ์นี้ต้องได้รับการดูแลในเรื่องการออกกำลังกายเขาชอบเล่นกับผู้เลี้ยงดูและของเล่นที่มีปฏิสัมพันธ์ด้วยได้แต่ควรที่จะดูแลให้ออกกำลังกายทุกวันเป็นประจำนอกจากนี้หน้าที่แบนสั้นควรที่จะทำความสะอาดคราบน้ำตาที่เกิดขึ้นได้
แมวเปอร์เซียนะคะตั้งแต่ช่วงเด็กจนถึงโตเนี่ยเขาจะต้องได้รับโปรตีนนะคะในปริมาณมากนิดนึงนะคะเพราะว่าแมวเนี่ยการย่อยแล้วก็ดูดซึมโปรตีนได้น้อยกว่าสัตว์สายพันธุ์อื่นราคาของน้องแมวเปอร์เซียค่ะจะแบ่งออกเป็นหลายเกรดมากนะคะเริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น จนถึง หนึ่งแสน ถ้าเกรดโชว์นะคะของเราจะเริ่มที่ หนึ่งแสน บาทจนถึงประมาณ ห้าแสน ถ้าเป็น High Potential เลยเนี่ยก็เป็นหลักล้านก็มีค่ะน้องยาโยนะคะก่อนที่จะไปประกวดนะคะมีฟาร์มจากทั่วโลกนะคะมาเสนอราคาให้น้องยาโยเนี่ยที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ขายน้องเพราะว่าเราจะให้น้องนะคะเป็นแม่พันธุ์อยู่ที่ฟาร์มค่ะหากท่านผู้ชมนะคะสน
แมวเปอร์เซียมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่แถบเปอร์เซีย หรือประเทศตุรกีและอิหร่านในปัจจุบัน โดยในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ได้มีการบันทึกเกี่ยวกับการมาของแมวเปอร์เซียว่าพ่อค้าทะเลทรายทางตะวันตกของตุรกีและอิหร่าน มักบรรทุกสินค้าต่างๆไปขาย ซึ่งบางครั้งก็มีแมวขนยาวติดมาด้วย แมวขนยาวนั้นถูกซื้อและพาไปทวีปยุโรปโดยกะลาสีเรือ ซึ่งหลายปีต่อมาแมวพันธุ์นั้นถูกรู้จักในชื่อ Turkish Angora ต่อมาชาวอังกฤษเริ่มผสมพันธุ์แมว Turkish Angora กับแมวสายพันธุ์อื่น และพัฒนาจนได้แมวที่มีขนหนาและยาวกว่าเดิม ด้วยหน้าและขนที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้แมวสายพันธุ์นี้เป็นที่นิยมเลี้ยงมาก และนี่ก็คือต้นกำเนิดแมวสายพันธุ์เปอร์เซีย แมวสายพันธุ์โปรดของพระราชินีวิกตอเรีย และสมาชิกราชวงศ์อื่นๆ
ค่ะ ลักษณะของแมวเปอร์เซียที่ดีนะคะ ที่ตรงตามมาตรฐานของสมาคมแมวโลกหรือว่า ซี เอฟ เอ นะคะ จะต้องมีรูปร่างเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะกลม ยิ่งกลมเนี่ยยิ่งสวย แล้วก็ช่วงกะโหลกจะกลมทั้งหมด แล้วก็ตรงจุด stop ของหน้าค่ะ จะต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างของดวงตา มีดวงตาที่กลมโตนะคะ แล้วก็หูเล็ก หรือว่าฝรั่งเขาจะเรียกว่า small ear นะคะ แล้วก็ขนหนาแน่น มีลำตัวที่สั้น แล้วก็มีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ นิสัยของน้องแมวเปอร์เซียนะคะ เขาก็จะค่อนข้างเคลื่อนที่ช้านิดนึงค่ะ ไม่ได้มีความซุกซนเหมือนกับแมวไทยหรือว่าแมวสายพันธุ์อื่น
คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่าน้องแมวตัวนี้เคยได้รับรางวัลระดับโลก ซึ่งรางวัลที่ได้มานั้น เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ กระซิบบอกนิดเดียวนะครับว่าน้องแมวตัวเนี้ยค่าตัวสูงถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทกันเลยทีเดียวอุ้ยแพงจัง
ค่ะ น้องยาโยนะคะ ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ในงานประกวด ซี เอฟ เอ International Show นะคะ การประกวดนี้นะคะ จะเป็นการประกวดที่รวบรวมแมวกว่า แปดร้อย ตัวนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่พันธุ์เปอร์เซียพันธุ์เดียวนะคะ ยังมีแมวกว่า สี่สิบ สายพันธุ์ค่ะ จากทั่วโลกเนี่ยเข้ามารวมกันในงานประกวด International นี้นะคะ ซึ่งน้องยาโยนะคะ ก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งในปีนี้มาค่ะ เป็นปีแรกเลยที่ชาวเอเชียเนี่ยได้รับอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ในวันที่ได้รับรางวัลอะแทบไม่เชื่อหูตัวเองเลย เพราะว่ามันยากมากๆ ปเตรียมตัวกับการประกวดนี้มาถึง แปด ปีนะคะ ได้มาปีนี้เนี่ยถือว่านี่คือความภูมิใจสูงสุดในชีวิตได้เลยค่ะ
แมวพันธุ์นี้ต้องได้รับการดูแลในเรื่องการออกกำลังกาย เขาชอบเล่นกับผู้เลี้ยงดู และของเล่นที่มีปฏิสัมพันธ์ด้วยได้ แต่ควรที่จะดูแลให้ออกกำลังกายทุกวันเป็นประจำ นอกจากนี้หน้าที่แบนสั้นควรที่จะทำความสะอาดคราบน้ำตาที่เกิดขึ้นได้
แมวเปอร์เซียนะคะ ตั้งแต่ ช่วงเด็กจนถึงโตเนี่ยเขาจะต้องได้รับโปรตีนนะคะในปริมาณมากนิดนึงนะคะ เพราะว่าแมวเนี่ยการย่อยแล้วก็ดูดซึมโปรตีนได้น้อยกว่าสัตว์สายพันธุ์อื่น ราคาของน้องแมวเปอร์เซียค่ะ จะแบ่งออกเป็นหลายเกรดมากนะคะ เริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น จนถึง หนึ่งแสน ถ้าเกรดโชว์นะคะของเราจะเริ่มที่ หนึ่งแสน บาท จนถึงประมาณ ห้าแสน ถ้าเป็น High Potential เลยเนี่ยก็เป็นหลักล้านก็มีค่ะ น้องยาโยนะคะก่อนที่จะไปประกวดนะคะ มีฟาร์มจากทั่วโลกนะคะ มาเสนอราคาให้น้องยาโยเนี่ยที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ขายน้อง เพราะว่าเราจะให้น้องนะคะ เป็นแม่พันธุ์อยู่ที่ฟาร์มค่ะ หากท่านผู้ชมนะคะสน
แมวเปอร์เซียมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่แถบเปอร์เซีย หรือประเทศตุรกีและอิหร่านในปัจจุบัน โดยในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ได้มีการบันทึกเกี่ยวกับการมาของแมวเปอร์เซียว่า พ่อค้าทะเลทรายทางตะวันตกของตุรกีและอิหร่าน มักบรรทุกสินค้าต่างๆไปขาย ซึ่งบางครั้งก็มีแมวขนยาวติดมาด้วย แมวขนยาวนั้นถูกซื้อและพาไปทวีปยุโรปโดยกะลาสีเรือ ซึ่งหลายปีต่อมาแมวพันธุ์นั้นถูกรู้จักในชื่อ Turkish Angora ต่อมาชาวอังกฤษเริ่มผสมพันธุ์แมว Turkish Angora กับแมวสายพันธุ์อื่น และพัฒนาจนได้แมวที่มีขนหนาและยาวกว่าเดิม ด้วยหน้าและขนที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้แมวสายพันธุ์นี้เป็นที่นิยมเลี้ยงมาก และนี่ก็คือต้นกำเนิดแมวสายพันธุ์เปอร์เซีย แมวสายพันธุ์โปรดของพระราชินีวิกตอเรีย และสมาชิกราชวงศ์อื่นๆ
ค่ะ ลักษณะของแมวเปอร์เซียที่ดีนะคะ ที่ตรงตามมาตรฐานของสมาคมแมวโลกหรือว่า ซี เอฟ เอ นะคะ จะต้องมีรูปร่างเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะกลม ยิ่งกลมเนี่ยยิ่งสวย แล้วก็ช่วงกะโหลกจะกลมทั้งหมด แล้วก็ตรงจุด stop ของหน้าค่ะ จะต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างของดวงตา มีดวงตาที่กลมโตนะคะ แล้วก็หูเล็ก หรือว่าฝรั่งเขาจะเรียกว่า small ear นะคะ แล้วก็ขนหนาแน่น มีลำตัวที่สั้น แล้วก็มีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ นิสัยของน้องแมวเปอร์เซียนะคะ เขาก็จะค่อนข้างเคลื่อนที่ช้านิดนึงค่ะ ไม่ได้มีความซุกซนเหมือนกับแมวไทยหรือว่าแมวสายพันธุ์อื่น
คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่าน้องแมวตัวนี้เคยได้รับรางวัลระดับโลก ซึ่งรางวัลที่ได้มานั้น เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ กระซิบบอกนิดเดียวนะครับว่าน้องแมวตัวเนี้ยค่าตัวสูงถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทกันเลยทีเดียวอุ้ยแพงจัง
ค่ะ น้องยาโยนะคะ ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ในงานประกวด ซี เอฟ เอ International Show นะคะ การประกวดนี้นะคะ จะเป็นการประกวดที่รวบรวมแมวกว่า แปดร้อย ตัวนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่พันธุ์เปอร์เซียพันธุ์เดียวนะคะ ยังมีแมวกว่า สี่สิบ สายพันธุ์ค่ะ จากทั่วโลกเนี่ยเข้ามารวมกันในงานประกวด International นี้นะคะ ซึ่งน้องยาโยนะคะ ก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งในปีนี้มาค่ะ เป็นปีแรกเลยที่ชาวเอเชียเนี่ย ได้รับอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ในวันที่ได้รับรางวัลอะแทบไม่เชื่อหูตัวเองเลย เพราะว่ามันยากมากๆ ปัดเตรียมตัวกับการประกวดนี้มาถึง แปด ปีนะคะ ได้มาปีนี้เนี่ยถือว่านี่คือความภูมิใจสูงสุดในชีวิตได้เลยค่ะ
แมวพันธุ์นี้ต้องได้รับการดูแลในเรื่องการออกกำลังกาย เขาชอบเล่นกับผู้เลี้ยงดู และของเล่นที่มีปฏิสัมพันธ์ด้วยได้ แต่ควรที่จะดูแลให้ออกกำลังกายทุกวันเป็นประจำ นอกจากนี้หน้าที่แบนสั้นควรที่จะทำความสะอาดคราบน้ำตาที่เกิดขึ้นได้
แมวเปอร์เซียนะคะ ตั้งแต่ช่วงเด็กจนถึงโตเนี่ยเขาจะต้องได้รับโปรตีนนะคะ ในปริมาณมากนิดนึงนะคะ เพราะว่าแมวเนี่ยการย่อยแล้วก็ดูดซึมโปรตีนได้น้อยกว่าสัตว์สายพันธุ์อื่น ราคาของน้องแมวเปอร์เซียค่ะ จะแบ่งออกเป็นหลายเกรดมากนะคะ เริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น จนถึง หนึ่งแสน ถ้าเกรดโชว์นะคะ ของเราจะเริ่มที่ หนึ่งแสน บาทจนถึงประมาณ ห้าแสน ถ้าเป็น high potential เลยเนี่ยก็เป็นหลักล้านก็มีค่ะ น้องยาโยนะคะ ก่อนที่จะไปประกวดนะคะ มีฟาร์มจากทั่วโลกนะคะ มาเสนอราคาให้น้องยาโยเนี่ยที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ขายน้อง เพราะว่าเราจะให้น้องนะคะ เป็นแม่พันธุ์อยู่ที่ฟาร์มค่ะ หากท่านผู้ชมนะคะสน
แมวเปอร์เซียมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่แถบเปอร์เซีย หรือประเทศตุรกีและอิหร่านในปัจจุบัน โดยในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ได้มีการบันทึกเกี่ยวกับการมาของแมวเปอร์เซียว่า พ่อค้าทะเลทรายทางตะวันตกของตุรกีและอิหร่าน มักบรรทุกสินค้าต่างๆไปขาย ซึ่งบางครั้งก็มีแมวขนยาวติดมาด้วย แมวขนยาวนั้นถูกซื้อและพาไปทวีปยุโรปโดยกะลาสีเรือ ซึ่งหลายปีต่อมาแมวพันธุ์นั้นถูกรู้จักในชื่อ Turkish Angora ต่อมาชาวอังกฤษเริ่มผสมพันธุ์แมว Turkish Angora กับแมวสายพันธุ์อื่น และพัฒนาจนได้แมวที่มีขนหนาและยาวกว่าเดิม ด้วยหน้าและขนที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้แมวสายพันธุ์นี้เป็นที่นิยมเลี้ยงมาก และนี่ก็คือต้นกำเนิดแมวสายพันธุ์เปอร์เซีย แมวสายพันธุ์โปรดของพระราชินีวิกตอเรีย และสมาชิกราชวงศ์อื่นๆ
ค่ะ ลักษณะของแมวเปอร์เซียที่ดีนะคะ ที่ตรงตามมาตรฐานของสมาคมแมวโลกหรือว่า ซี เอฟ เอ นะคะ จะต้องมีรูปร่างเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะกลม ยิ่งกลมเนี่ยยิ่งสวย แล้วก็ช่วงกะโหลกจะกลมทั้งหมด แล้วก็ตรงจุด stop ของหน้าค่ะ จะต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างของดวงตา มีดวงตาที่กลมโตนะคะ แล้วก็หูเล็ก หรือว่าฝรั่งเขาจะเรียกว่า small ear นะคะ แล้วก็ขนหนาแน่น มีลำตัวที่สั้น แล้วก็มีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ นิสัยของน้องแมวเปอร์เซียนะคะ เขาก็จะค่อนข้างเคลื่อนที่ช้านิดนึงค่ะ ไม่ได้มีความซุกซนเหมือนกับแมวไทยหรือว่าแมวสายพันธุ์อื่น
คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่าน้องแมวตัวนี้เคยได้รับรางวัลระดับโลก ซึ่งรางวัลที่ได้มานั้น เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ กระซิบบอกนิดเดียวนะครับว่าน้องแมวตัวเนี้ยค่าตัวสูงถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทกันเลยทีเดียวอุ้ยแพงจัง
ค่ะน้องยาโยนะคะได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของโลกค่ะในงานประกวด ซี เอฟ เอ International Show นะคะการประกวดนี้นะคะจะเป็นการประกวดที่รวบรวมแมวกว่า แปดร้อย ตัวนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่พันธุ์เปอร์เซียพันธุ์เดียวนะคะยังมีแมวกว่า สี่สิบ สายพันธุ์ค่ะจากทั่วโลกเนี่ยเข้ามารวมกันในงานประกวด International นี้นะคะซึ่งน้องยาโยนะคะก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งในปีนี้มาค่ะเป็นปีแรกเลยที่ชาวเอเชียเนี่ยได้รับอันดับหนึ่งของโลกค่ะในวันที่ได้รับรางวัลอะแทบไม่เชื่อหูตัวเองเลยเพราะว่ามันยากมากๆปัดเตรียมตัวกับการประกวดนี้มาถึงแปดปีนะคะได้มาปีนี้เนี่ยถือว่านี่คือความภูมิใจสูงสุดในชีวิตได้เลยค่ะ
แมวพันธุ์นี้ต้องได้รับการดูแลในเรื่องการออกกำลังกาย เขาชอบเล่นกับผู้เลี้ยงดู และของเล่นที่มีปฏิสัมพันธ์ด้วยได้ แต่ควรที่จะดูแลให้ออกกำลังกายทุกวันเป็นประจำ นอกจากนี้หน้าที่แบนสั้นควรที่จะทำความสะอาดคราบน้ำตาที่เกิดขึ้นได้
แมวเปอร์เซียนะคะตั้งแต่ช่วงเด็กจนถึงโตเนี่ยเขาจะต้องได้รับโปรตีนนะคะในปริมาณมากนิดนึงนะคะเพราะว่าแมวเนี่ยการย่อยแล้วก็ดูดซึมโปรตีนได้น้อยกว่าสัตว์สายพันธุ์อื่นราคาของน้องแมวเปอร์เซียค่ะจะแบ่งออกเป็นหลายเกรดมากนะคะเริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น จนถึง หนึ่งแสน ถ้าเกรดโชว์นะคะของเราจะเริ่มที่ หนึ่งแสน บาทจนถึงประมาณ ห้าแสน ถ้าเป็น High Potential เลยเนี่ยก็เป็นหลักล้านก็มีค่ะน้องยาโยนะคะก่อนที่จะไปประกวดนะคะมีฟาร์มจากทั่วโลกนะคะมาเสนอราคาให้น้องยาโยเนี่ยที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ขายน้องเพราะว่าเราจะให้น้องนะคะเป็นแม่พันธุ์อยู่ที่ฟาร์มค่ะหากท่านผู้ชมนะคะสน
แมวเปอร์เซียมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่แถบเปอร์เซีย หรือประเทศตุรกีและอิหร่านในปัจจุบัน โดยในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ได้มีการบันทึกเกี่ยวกับการมาของแมวเปอร์เซียว่าพ่อค้าทะเลทรายทางตะวันตกของตุรกีและอิหร่าน มักบรรทุกสินค้าต่างๆไปขาย ซึ่งบางครั้งก็มีแมวขนยาวติดมาด้วย แมวขนยาวนั้นถูกซื้อและพาไปทวีปยุโรปโดยกะลาสีเรือ ซึ่งหลายปีต่อมาแมวพันธุ์นั้นถูกรู้จักในชื่อ Turkish Angora ต่อมาชาวอังกฤษเริ่มผสมพันธุ์แมว Turkish Angora กับแมวสายพันธุ์อื่น และพัฒนาจนได้แมวที่มีขนหนาและยาวกว่าเดิม ด้วยหน้าและขนที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้แมวสายพันธุ์นี้เป็นที่นิยมเลี้ยงมาก และนี่ก็คือต้นกำเนิดแมวสายพันธุ์เปอร์เซีย แมวสายพันธุ์โปรดของพระราชินีวิกตอเรีย และสมาชิกราชวงศ์อื่นๆ
ค่ะลักษณะของแมวเปอร์เซียที่ดีนะคะที่ตรงตามมาตรฐานของสมาคมแมวโลกหรือว่า ซี เอฟ เอ นะคะจะต้องมีรูปร่างเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะกลมยิ่งกลมเนี่ยยิ่งสวยแล้วก็ช่วงกะโหลกจะกลมทั้งหมดแล้วก็ตรงจุด stop ของหน้าค่ะจะต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างของดวงตา มีดวงตาที่กลมโตนะคะแล้วก็หูเล็กหรือว่าฝรั่งเขาจะเรียกว่า small ear นะคะแล้วก็ขนหนาแน่นมีลำตัวที่สั้นแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่ใหญ่นิสัยของน้องแมวเปอร์เซียนะคะเขาก็จะค่อนข้างเคลื่อนที่ช้านิดนึงค่ะไม่ได้มีความซุกซนเหมือนกับแมวไทยหรือว่าแมวสายพันธุ์อื่น
คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่าน้องแมวตัวนี้เคยได้รับรางวัลระดับโลกซึ่งรางวัลที่ได้มานั้นเรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศกระซิบบอกนิดเดียวนะครับว่าน้องแมวตัวเนี้ยค่าตัวสูงถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทกันเลยทีเดียวอุ้ยแพงจัง
ค่ะน้องยาโยนะคะได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของโลกค่ะในงานประกวด ซี เอฟ เอ International Show นะคะการประกวดนี้นะคะจะเป็นการประกวดที่รวบรวมแมวกว่า แปดร้อย ตัวนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่พันธุ์เปอร์เซียพันธุ์เดียวนะคะยังมีแมวกว่า สี่สิบ สายพันธุ์ค่ะจากทั่วโลกเนี่ยเข้ามารวมกันในงานประกวด International นี้นะคะซึ่งน้องยาโยนะคะก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งในปีนี้มาค่ะเป็นปีแรกเลยที่ชาวเอเชียเนี่ยได้รับอันดับหนึ่งของโลกค่ะในวันที่ได้รับรางวัลอะแทบไม่เชื่อหูตัวเองเลยเพราะว่ามันยากมากๆปัดเตรียมตัวกับการประกวดนี้มาถึงแปดปีนะคะได้มาปีนี้เนี่ยถือว่านี่คือความภูมิใจสูงสุดในชีวิตได้เลยค่ะ
แมวพันธุ์นี้ต้องได้รับการดูแลในเรื่องการออกกำลังกายเขาชอบเล่นกับผู้เลี้ยงดูและของเล่นที่มีปฏิสัมพันธ์ด้วยได้แต่ควรที่จะดูแลให้ออกกำลังกายทุกวันเป็นประจำนอกจากนี้หน้าที่แบนสั้นควรที่จะทำความสะอาดคราบน้ำตาที่เกิดขึ้นได้
แมวเปอร์เซียนะคะตั้งแต่ช่วงเด็กจนถึงโตเนี่ยเขาจะต้องได้รับโปรตีนนะคะในปริมาณมากนิดนึงนะคะเพราะว่าแมวเนี่ยการย่อยแล้วก็ดูดซึมโปรตีนได้น้อยกว่าสัตว์สายพันธุ์อื่นราคาของน้องแมวเปอร์เซียค่ะจะแบ่งออกเป็นหลายเกรดมากนะคะเริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น จนถึง หนึ่งแสน ถ้าเกรดโชว์นะคะของเราจะเริ่มที่ หนึ่งแสน บาทจนถึงประมาณ ห้าแสน ถ้าเป็น High Potential เลยเนี่ยก็เป็นหลักล้านก็มีค่ะ